ทางโค้งผีทวง จุดเริ่มต้นของการเดินทาง เส้นทางบนเขายานาช่วงเช้า ความเงียบก่อนพายุ เขาว่ากันว่าเส้นทางนี้ไม่ควรเดินทางคนเดียว ถนนคดเคี้ยวขึ้นเขายานาเต็มไปด้วยหมอกหนาทุกเช้า และเช้านี้มีคนกลุ่มหนึ่งกำลังจะเริ่มเดินทางที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล รถบัสคันใหญ่ บรรทุกความฝัน ความคาดหวัง และเงาของอดีต สนิผู้นำทีมสาวยิ้มตื่นเต้น ไม่รู้เลยว่านี่จะเป็นทริปสุดท้ายของเธอ บาสมือกล้องประจำกลุ่ม คอยบันทึกทุกช่วงเวลา แม้แต่เรื่องที่ไม่ควรถูกบันทึกไว้ ทั้งหมดหกคนนั่งอยู่ในรถอย่างเงียบสงบ ใครจะรู้มีคนที่เจ็ดอยู่ด้วยหรือเปล่า ลุงเฉียบคนขับรถเงียบขรึม ไม่มีใครรู้ว่าเขาเคยเจออะไรมาก่อน เขาขับผ่านโค้งนี้ทุกปีทุกฤดู แต่ปีนี้บางอย่างกำลังรออยู่ ป้ายเตือนข้างทางขึ้นสนิม เหมือนมันไม่เคยถูกเปลี่ยนมานาน ทางโค้งข้างหน้าถูกซ่อนในหมอกหนา เหมือนเส้นทางที่ไม่ควรมีใครใช้ บาสหยิบกล้องขึ้นมา แต่ภาพที่บันทึกไว้อาจไม่ใช่แค่ธรรมชาติ สนิดูภาพจากกล้อง สายตาเธอเริ่มเปลี่ยนไป ลุงเฉียบมองเธอผ่านกระจกหลัง แต่ไม่พูดอะไรสักคำ ละอองฝนเริ่มตกแรงขึ้น เหมือนสัญญาณของบางอย่าง หน้าจอ จี พี เอส เริ่มกระพริบ สัญญาณหายไปในหมอก สนิยังคงมองออกนอกหน้าต่าง เหมือนกำลังค้นหาอะไรบางอย่าง จากเบื้องบน รถบัสดูเล็กจนน่าใจหาย หยดน้ำไหลจากที่เก็บของ แต่ไม่มีใครขึ้นไปแตะเลย ไฟหน้ารถค่อยๆละลายหายไปในหมอก รถหายไปจากสายตา เงียบจนเหมือนไม่มีใครเคยอยู่ที่นั่น ป่าเงียบ เงียบเกินกว่าธรรมชาติ รู้สึกแปลกๆไหมพี่ เสียงของบาสคือคำถามสุดท้ายก่อนทุกอย่างจะเริ่ม สนิหันมาช้าๆ สีหน้าของเธอเริ่มเปลี่ยนไป โค้งต้องห้าม โค้งอาถรรพ์กลางหมอกที่ไม่มีศาล ไม่มีใครกล้าจอด แต่ทีมนี้จอด โค้งนี้ไม่มีชื่อ ไม่มีศาล ไม่มีคนดูแล สนิยืนอยู่ตรงขอบทาง ใกล้กว่าที่ควรจะยืน